มาทำพิซซ่ากล้วยง่ายๆกินกันครับ ทานเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยง หรือทานเล่นได้สบายๆเลยครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆ อร่อย หอม กรอบมากๆเลยครับ อร่อยจริงๆ รีบไปทำกันดีกว่า ใช้แผ่นแรป1แผ่น อันนี้เป็นแบบโฮลวีตนะครับ ทาแยมสตรอเบอรี่ ทาลงไปให้ทั่วๆเลย สตรอเบอรี่ก็จะให้แบบความหวาน เปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยๆเลยนะครับ ทาให้ทั่วๆ แล้วก็นี่เลยครับ กล้วยน้ำว้า เหลืออยู่ ใช้เลย2ลูก นี่ไง แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย หั่นไปเลยครับ ตามใจชอบเลย แค่เห็นกล้วยก็น่ากินแล้วนะครับ จากนั้นก็นำกล้วยเนี่ยมาวางให้ทั่วแผ่นเลย นี่ไงครับ1แผ่นเนี่ย2ลูก กำลังพอดีเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลย นี่ไง แล้วก็ไข่ไก่ครับ ตีตีตี จากนั้นก็นำมาทา บนกล้วยบนแผ่นของเราได้เลย น่ากินจริงๆเลยนะครับ โรยด้วยชีสให้ทั่วแผ่น โรยตามใจชอบได้เลยนะครับ ใครชอบยืดมากก็โรยเยอะได้เลย นำเข้าเตาอบได้ ใช้เวลาอบเนี่ยประมาณ 20 นาที ไฟอยู่ที่ 180 นะครับ นี่ไงครับ โอ้โห พองๆ น่ากินเลย ระหว่างที่รอพิซซ่าสุกเนี่ย ก็มาดริปกาแฟกัน อันนี้เหมาะมากๆนะครับ เป็นมื้อเช้า กินกาแฟหอมๆเลย เข้ากันดี ใครที่ไม่ทานกาแฟก็จะเป็นนมเป็นชาได้เลยนะครับ พิซซ่าของเราสุกแล้ว เอาออกมาเลย โห นี่ไงครับ กลิ่นหอมมากๆ นำมาตัดเป็นชิ้นได้ น้ำลายไหลแล้วครับ เพราะว่าหิว นี่ไง โอ้โห น่ากินจริงๆ มาชิมกันครับ งำ โอ้โห อร่อย รสชาติดีเลยนะครับ ทั้งกล้วย แยมสตรอเบอรี่ที่ใส่เข้าไปเนี่ย ฟินสุดๆเลย โอ้ อร่อยมากๆ เพื่อนๆต้องลองทำกันแล้วนะครับ จิบกับกาแฟ โอ้โห เข้ากันดีเลย หมดคำเลยแล้วกัน อร่อยกรอบ ลองไปทำกันดูนะครับ